ช่วยด้วยช่วยด้วยภูเขาไฟระเบิดจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือนของร้าน LAWABUX ขอเช็คหน่อยสิเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้ LAWABUX อยู่ที่เรท7ร้านเติม Robux สุดคุ้มใครสนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอุ้ยร้อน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 
กิจกรรมเพิ่มเรทอัตราการได้การ์ดอัพดาว ได้กันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันจริงเหรอฮะจริงหรือเปล่าถ้าจริงอ่ะไหนขอลองหน่อยดิ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วนะครับใน best evil รายการแห่งความชั่วร้ายวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนนะวันนี้ขอไม่ลากยาวนะครับเจ็บคอ <laughs> นะวันนี้ผมก็จะมาทำการพิสูจน์นะครับว่าไอ้เจ้ากิจกรรมที่เพิ่งมาใหม่คุณผู้ชมครับเนี่ยบนหน้าจอเลยนะครับที่ชื่อว่า การ์ดวัสดุ supply การ์ดอัพดาวได้รับโอกาสอัพคุณผู้ชมครับจากอัตรา drop 13.3% นะครับอันนี้คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่า มัน 13.3% ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่เคยรู้เลยนะครับ นี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะแล้วก็เขาจะอัปเกรดได้กลายเป็น 18% คุณผู้ชมครับถามว่าเพิ่มมาเยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะครับเพราะงั้นแล้วหวังได้ไหมก็หวังได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันขึ้นมา ประมาณ 5% คุณผู้ชมครับประมาณ 5% 5% นี้ถ้าเกิดว่าเราหวังมากแล้วก็อาจจะเจ็บมากนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยหวังแบบสุดๆไปเลยครับ <laughs> เพราะว่ากูเตรียมงบมาทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม 10,000 เพชรครับ เอากันได้ขี้แตกไปเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า 10,000 เพชรนะครับผมจะได้เยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับเพราะงั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วนะครับคงจะช่วยให้ตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับว่ากาชาไอ้วัสดุการ์ดอัพดาวเนี่ยที่ผมสุ่มได้เนี่ยมันเกลือหรือเปล่าหรือว่ามัน ได้ดีตามที่เขาว่าจริงๆคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมเข้าไปส่องในกลุ่ม Facebook นะครับที่เป็นกลุ่มวันพันแมนต่างๆเนี่ยมีคนเอามาแบบมาขิงกันว่าเฮ้ยได้5อันติดอะไรแบบนี้คุณผู้ชมครับโอ้ยอิจฉามากครับเดี๋ยวเรามาลองกับตัวเราเองดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะได้5อันเหมือนกับเพื่อนเขาบ้างหรือเปล่า <laughs> หรือว่าได้สักกี่อันสูงสุดอ่ะให้คุณผู้ชมทายแล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนผมจะไปสุ่มนะครับผมขอให้คุณผู้ชมนะครับช่วยกันคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสุ่มได้นะครับแบบเรียงกันเนี่ยสูงสุดกี่ใบ การ์ดอัพดาวเรียงกันสูงสุดกี่ใบนะครับก็ไล่ตั้งแต่1 2 1 2 3 4 5 6นะครับก็สูงสุดน่าจะเป็น6ใบใช่ไหมเพราะว่ามันจะอยู่เดี๋ยวผมขอกดดูตัวอย่างก่อนนะก็จะคล้ายๆกันนะครับกับไอ้วัสดุดาวนะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมก็จะมี6ช่องนะครับให้คุณผู้ชมทายตั้งแต่1 1ถึง6เลยนะว่าผมจะได้นะครับสูงสุดกี่ใบนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับใครทายถูกนะครับเดี๋ยวผม กดหัวใจให้นะครับปกติผมก็กดหัวใจให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับใครเข้ามาดูนะ <laughs> โอเคก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคุณผู้ชมครับผมได้คำนวณมาแล้วนะครับว่าไอตั๋วอัพดาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรวะใบตั๋ว supply อัพดาวเนี่ยที่เอาไว้สุ่มเนี่ยไอเจ้าสีม่วงอันเนี้ยคุณผู้ชมครับสีม่วงๆเนี่ยในอันเนี้ย ผมจะต้องซื้อเพิ่มอีก101ใบนะครับซึ่งคิดแล้วนะครับเป็นจำนวนเพชรทั้งหมดนะครับ 9,595 เพชรครับคุณผู้ชมซึ่งบวกกับที่ผมมีอยู่แล้วด้วยนะครับ7ใบนะครับกลายเป็น108ใบคุณผู้ชมครับ108ใบแล้วผมเนี่ยจะทำการสุ่มนะครับไปทั้งหมดนะครับ18ครั้งคุณผู้ชมครับ6เนี่ย6คูณ18คุณผู้ชมครับได้เท่าไหร่ได้108นะครับผมจะทำการสุ่มนะครับโดยใช้ไอ้เจ้าใบสีม่วงๆอันเนี้ยใบอัพดาวเนี่ย108ใบคุณผู้ชมครับ18ครั้งทั้งหมดนะครับรวมเป็นเงินนะครับเป็นเพชรนะครับมูลค่า 1260 เพชรครับคุณผู้ชมครับโคตรเยอะนะครับบอกเลยว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับถามว่าคุ้มไหมที่ผมเอามาลงกับอะไรแบบนี้นะครับถ้ามันดวงดีอ่ะถ้ามันออกแบบ3ใบขึ้นไปอะ3ใบขึ้นไปสัก10ครั้งคุณผู้ชมครับผมก็ว่าคุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าดวงผมเนี่ยมันจะ ดีหรือไม่ดีนั่นเองเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมขอแลกก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็น100 1ใบนะครับ101ใบแลก99มาก่อนครับโอ้โห 9,400 เพชรคุณผู้ชมครับเห็นแล้วมันอนาถมากแต่ว่า ไอสิ่งเนี้ยถามว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็นมากนะครับไอการอัพดาวเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเรานะครับโหดขึ้นคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะการอัพของนะครับยิ่งอัพไปไกลก็จะยิ่งได้เปรียบคู่ต่อสู้มากครับผมจะแลกอีกนะครับก็อีก2ใบคุณผู้ชมครับนี่ครับตกใบละ95เพชรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ108ใบ 10,000 กว่าเพชรยืนยันครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมแลกมาจนครบแล้วนะครับซึ่งเอ้ยเดี๋ยวมันมีโควต้าคุณผู้ชมครับผมลืมว่ามันมีโควต้ากดฟรีด้วยนะครับของวันนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะก็เดี๋ยวผมจะ สุ่มไปก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการลดต้นทุนไป1ใบก็ยังดีนะครับสุ่มไปก่อน เอ้ยคุณผู้ชม <laughs> กูเกือบลั่นคุณผู้ชมครับโอ้โห นี่แค่ใบฟรีนะครับใบแรกนะครับออกเลยเหรอ เฮ้ยใช่เหรอพี่ผู้ชมครับแสดงว่ามันจริงนะเนี่ยที่เขาว่ากันเดี๋ยว ยังรีบนับศพไม่ได้นะเพราะว่าทหารเรายังตายไม่หมดคุณผู้ชมครับทหารเรายังเหลืออีก108นาย <laughs> โอเคครับสุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับ5ใบ โอ้โหคุณผู้ชม ถือว่าเมื่อกี้ดวงดีเมื่อกี้ถือว่าผมแบบดวงดีที่สุดแล้วไงก็เลยกดครั้งเดียวได้เลยนะโอ้โหนี่พอกดต่อปุ๊บเห็นไหม5ใบที่เหลือนะแห้วเลยครับโอ้โหเกลือครับไม่ไหวไม่ไหว <laughs> กดต่อเลยไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ คือมันจะมีทริคอยู่ว่าวิธีการกดอะผมเคยแบบกดรัวๆใช่ไหมแล้วมันไม่ออกการ์ดอัพดาวต่อเว้ย ผมเลยต้องกดแบบเปลี่ยนใหม่เนี่ยซึ่งวันนี้นะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดกดแล้วดวงผมจะคาดเคลื่อนหรือเปล่า ผมกำลังลังเลอยู่นะครับว่าผมจะกดเปลี่ยนอีกดีไหมอ่ะก็คือถ้ามันติดต่อเกินไปมันอาจจะไม่ได้ใช่ไหมเอาไงดีอ่ะคุณผู้ชมว่าไงอ่ะเปลี่ยนใจแล้วผมว่าผมกดต่อเลยแล้วกันครับเดี๋ยวดวงมันจะคาดเคลื่อนนะเสียวมากเลยเนี่ยเมื่อกี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวกลัวว่ามันจะออกติดๆอ่ะแล้วเราจะได้แบบ5ใบ5ใบรวด6ใบอะไรแบบเนี้ย ลุ้นนะครับลุ้น โอ้ยคุณผู้ชม ออกอีก1ใบว่ะ แม่ถามว่ามันดีไหมที่มัน กด6อันแล้วมันออก1ใบเนี่ย ก็มันปกตินะครับมันปกติมากคุณผู้ชมครับมันไม่ได้แบบหวือหวาหรือมันโอกาส drop ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ1ใบนะครับคือโอกาสที่มันจะได้อยู่แล้วนะครับในเซตหนึ่งอ่ะ1ใบถ้าไม่ได้จริงๆนะก็คือนั้นเกลือนะครับเกลือมากๆโอเคคุณผู้ชมครับผมจะกดอีก6ใบนะครับผมอยากลุ้นแบบให้มันได้ สัก3ใบขึ้นไปอ่ะ เนี่ย ใน1เซตอ่ะ3ใบขึ้นไป เอ้ย GM อีกแล้วคุณทำกับผมแบบนี้อีกแล้ว GM ไม่เอา <laughs> ไม่เอา โอ้โหยอมเสีย 10,000 เพชรนะครับ คุณจะมาออกอะไรแบบเนี้ยไม่ได้นะครับ ฮะของกะโหลกกะลาแบบนี้ไม่ได้นะครับ GM ผมว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมขอกดเข้าไปใหม่คุณผู้ชมครับ เฮ้ยใช่เหรอ GM ไม่ใช่แล้วนะ6ใบครับไปเลย โอ้ยคุณผู้ชมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเริ่มมาดีแล้วครับ2ใบนะครับตอนนี้นะ ออก2ว่ะ ก็เท่ากับว่า มันทดไปกับรอบที่แล้วเลยอ่ะรอบที่แล้วไม่ได้กลายเป็นว่ารอบที่แล้วได้1อะไรแบบเนี้ยโหได้2ใบรอบนี้คุณผู้ชมครับคุ้มไหมเนี่ย โอเคครับตอนนี้ผมยังเหลืออยู่อีก85ใบนะครับยังได้อีก เยอะนะครับโอเค ผมขอสุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับไปเลย โอ้ย1ใบคุณผู้ชม1ใบเองเหรอขออีกดิโอเคครับไปต่อเลยแล้วกันนะครับเปิดอีกครั้ง โอ้ยคุณผู้ชมครับ1ใบ1ใบอีกแล้วโอ้ยไม่ได้นะเนี่ย1ใบ ผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามันยังออก1ใบแบบนี้นะผมมีมาตรการว่าผมจะกดทีละใบแล้วแหละแล้วก็พอผมได้1ใบปุ๊บใช่ไหมผมจะเปลี่ยนหน้าผมจะ refresh เลยดีไหม เดี๋ยวผมขอลอง6ใบอีกรอบก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังได้1ใบอีกนะครับหรือว่าไม่ได้นะผมจะลองกดทีละ1นะครับถ้าเกิดว่าดวงดีผมก็จะ refresh เลยนะครับเอาแผนนี้ดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์ดีไหม โอ้โหไม่ออกชมครับนี่ไงผมเสียวแล้วเนี่ยมาผมลองกดเลยดีกว่านะครับ ทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าได้ก็จะ refresh นะครับ มันจะออกให้กูปะเนี่ย โอ้ยคุณผู้ชมออกไปเนี่ย เอ้ยจะบ้าหรือกันละมัง คุณผู้ชม อะไรกันล่ะครับเนี่ยอัตรา drop เพิ่มขึ้นเหรอครับ GM ครับผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับอัตรา drop เพิ่มขึ้น จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ คุณโกหกหรือเปล่าคุณอย่ามาหลอกผมนะครับผมยอมเสียไปทั้ง 10,000 เพชรอะครับ GM ไม่เอาขออีกขออีกขอให้มันได้รัวๆผู้ชมครับเมื่อกี้ผมแห้วไป2รอบติดนะครับรอบนี้ผมขอกดแบบ6ใบเลยแล้วกันนะครับ นี่กูว่าแล้วมันต้องให้ทดกู กูพลาดไป2รอบมันให้ทดผมอะ นั่นก็เท่ากับว่าผมเสียไป 10,000 เพชรผมน่าจะได้มาประมาณ18ใบปะประมาณ 18-20 ใบอะผมว่านะ <laughs> ดวงกูแบบทดแบบนี้คุณผู้ชมครับก็คือ1รอบได้1ใบโอ้โห มากดแบบ6ใบเลยแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วตอนนี้ อีกแล้วคุณผู้ชมครับอีกแล้ว รอบนี้กูขอ6ใบติด6ใบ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 เดียวคุณผู้ชมครับไม่ปลื้มเลยครับใบเดียวไปต่อเลยครับแหม6ใบ6ใบ ใบเดียวคุณผู้ชมครับไม่ไหวนะเนี่ย ผมอยากจะ refresh มากเลยแต่ว่าผมกลัวว่าแบบ เผลอไป refresh อันที่มันแบบ5ใบติด6ใบติดอะไรแบบเนี้ยเสียวมากเลยครับเสียวแบบจะทำดวงตัวเองคาดเคลื่อน กดครับ โอ้โหไม่คาดเคลื่อนแล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วกูกดเลยแล้วกันนะครับไม่รอแล้วคุณผู้ชมครับ เฮ้ยได้ตาเอามาทำอะไรไม่เอาไม่อยากได้กดทีละอันเลยแล้วกันมาโอ้โหคุณผู้ชมครับได้ที่กดครั้งเดียวแล้วมันได้เดี๋ยวผมขอกดต่อนะขอลองเชิงว่ามันจะมีอีกหรือเปล่านะครับ ผมก็เสียวๆว่ามันจะออกเพิ่มอ่ะ มันจะไม่ให้ผมอันเดียวไงเสียวมากเลย อันนี้คือเป็นการ test นะครับเป็นการ test กูว่าและอันเดียว <laughs> บางทีกูก็หวังมากไปนะที่จะให้มันออกแบบ หลายๆใบอ่ะคุณผู้ชมครับอุ้ย2ใบเองเหรอ มากสุดแค่2ใบเองเหรออย่างนี้คุณผู้ชมก็น่าจะทายผิดกันทั่วหน้านะเนี่ย กดต่อเลยแล้วกันเอาไหม <sighs> เหนื่อยครับคุณผู้ชมครับ กดเปลี่ยนใหม่แม่งเลยมา refresh แล้วนะครับไม่ห่วงดวงคาดเคลื่อนอะไรแล้วนะครับไม่ห่วงอีกแล้ว กดไปเลยนะครับได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกที กูว่าไม่ได้ <laughs> เฮ้ย อะไรกันล่ะครับเนี่ย โอ้โหใบหนึ่งกดต่อเลยแล้วกันอีกใบหนึ่ง คุณผู้ชมครับ 10,000 เพชรกูได้มากี่ใบวะเนี่ย คือผมจำได้นะครับว่าก่อนที่ผมจะสุ่มแล้วผมมีการ์ดอัพดาวอยู่แล้วนะครับ3ใบนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าสุ่มเสร็จนะครับผมจะเหลือยอดทั้งหมดนะครับกี่ใบนะครับ ก็คือลบ3ไปนั่นเองนะครับเอาจริงเหรอ GM ผู้ชมครับผมว่ากดทีละใบมันน่าจะโอเคกว่านะเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะถ้าเกิดว่าผมได้นะผมจะ refresh เลยนะ เฮ้ยเอาจริงดิ <laughs> เอาจริงดิโอ้โหคุณผู้ชม โอ้ย เกียนจะแตกคุณผู้ชมครับโอเคครับถือว่าผมหมดสิทธิ์อ่ะเหลืออีก1ใบ ขอ random เลยแล้วกัน เลิกครับเลิกเลิกครับเลิกคุณผู้ชมครับเลิกครับเลิกสุ่มนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าการ์ดอัพดาวของผมนะครับตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับกี่ใบคุณผู้ชมครับวัสดุใช่ไหมใช่วัสดุหรือเปล่านี่ไงโอ้โห ทุกคนครับดูดิครับ จาก3ใบนะครับกลายเป็น15ใบ ผมได้มาแค่12ใบเองคุณผู้ชมครับเสียไป 10,000 เพชรนะครับกูได้กลับมาแค่12ใบนะครับผมว่าดวงผมอนาถกว่าคุณผู้ชมเยอะมากเลยนะเนี่ยเดือนต่อไปนะครับ Silver Fang มาขอให้กูได้ Silver Fang สัก2ตัวนะขอเหอะนะครับถ้าเกิดว่าดวงวันนี้ไม่ได้จริงเดือนหน้ากูขอ Silver Fang 2ตัวยอมเลยครับคุณผู้ชมครับผมเพลียมากเลยครับคลิปนี้12ใบเองอะครับคุณผู้ชมครับไม่ไหวนะเนี่ย12ใบแต่ไม่เป็นไรนะครับ12ใบผมยังมีแต้มนะครับผมจะใช้แต้มแลกต่อแล้วกันนะครับเพื่อปลอบใจตัวเองนะครับ <laughs> ปลอบใจยังไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับ ดูดิได้กี่ใบโอ้ได้ตั้ง9ใบคุณผู้ชมครับก็กลายเป็นว่า12บวก9กลายเป็น21ใบแล้วกันนะครับ โคตรดีเลยครับปลอบใจตัวเองไง คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมได้ทั้งหมดนะครับ21ใบนะครับคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบนะที่ผมสุ่มได้แบบดวงดีขนาดนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> ผมก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะครับหรือว่าอยากให้ผมเสียเพชรนะครับแล้วก็แห้วแบบนี้เยอะๆอีกนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมได้นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารหรือว่ามีคลิปอะไรสนุกๆผมก็จะนำมาทำให้คุณผู้ชมดูกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับผม Best Evil วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมลืมไปว่าคลิปก่อนๆอ่ะเวลาผมเปิดหน้าใช่ไหมแล้วมันชอบจะไปอยู่ข้างๆแบบเนี้ยข้างๆแบบนี้ใช่ไหมผมก็เอาตัวเองมาไว้ตรงกลางดีกว่านะครับตอนปิดคลิปนะครับดีกว่าใช่ไหมโอเคบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับ